วันนี้มีคำถามหลายคำถามนะเชิญคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณคทาวุฒิ ขออนุญาตส่งสภาวะครับ ช่วงที่ผ่านมาฝันรูปแบบเดิมๆซ้ำกัน3 ครั้งครับ แต่รายละเอียดแต่ละครั้งมันเปลี่ยนไปครับ คือกับผมเป็นคนรักนาฬิกา มีอยู่คืนหนึ่งฝันว่าไปซื้อนาฬิกาเรือนใหม่เพิ่ม อารมณ์ตอนนั้นอยากได้มาก มันเอ๊ะในฝันว่าเราจะไปอยากได้อะไรขนาดนี้ ผ่านไปหลายคืนฝันถึงเรื่องนี้รอบที่สองว่ามีคนมาขอนาฬิกา ขอยืมให้เขาไป ด้วยใจที่ขุ่นเคือง และหลายคืนต่อมาก็ฝันเรื่องเดิมอีก แต่ตอนนั้นยืมนาฬิกาให้คนที่ขอไปแบบไม่คิดอะไร มีเสียดายอยู่เล็กๆ ก็กลับมาสังเกตจิต เราไปติดอะไร ตอนนั่งสมาธิมันค่อยๆสงบ ความรู้สึกในจิตมันกว้างออกไป กลับมาดูกายก็ตั้งนิ่ง ให้ความรู้สึกเหมือนเห็นประติมากรรมที่ตั้งอยู่ มันก็วนอยู่อย่างนี้ จิตรับรู้ถึงสิ่งที่ต้องไปต่อ แต่มันก็ทำได้แค่เฝ้ามองความรู้สึกนั้นครับ
นะอกุศลตัวไหนที่มัน ครอบงำจิตอยู่มันก็แสดงออกมาแค่นั้นเองแม้จะเป็นแสดงออกในความฝันก็ตาม นะ แสดงว่าตัวโลภะ ตัวตัณหาเนี่ยมันครอบงำจิตอยู่ นะ ก็จะฝันซ้ำๆหรืออาจจะฝันเรื่องใหม่แต่ว่าเนื้อหา ใกล้เคียงกันนะ ออกมาทางความโลภอย่างเงี้ยนะ ออกมาทางโลภะนะโลภะ อิจฉามัจฉริยะ นะมันเป็นพวกเดียวกันนะ โลภะทิฏฐิมานะนะพวกเดียวกันสามตัวนี้นะโทสะอิจฉามัจฉริยะ นะพวกเดียวกันนี่เป็นต้น นะ ถ้าเราเฝ้าสังเกตดูก็จะเห็นอาการของ นะตัวอกุศลเจตสิกพวกนี้ที่มันทำงาน แล้วก็แปลงออกมาเป็นความคิด ความคิดนั่นแหละก็แปลงมาเป็นความฝัน หรือแม้ทั้งแปลงออกมาเป็น นิมิตเนี่ยนะมันไปสังเกตดูบางทีปรากฏเป็นนิมิตก็มี นั่งสมาธิอยู่แล้วเป็นภาพโน้นภาพนี้ขึ้นมา หรือต่อให้คนที่ไม่มีนิมิตก็จะปรุงคิดอยู่เรื่องเดิมนั่นแหละซ้ำๆซ้ำๆนะ นี่พอสังเกตดูจะ พอรู้ทันเนี่ยมันก็จะค่อย อาการของโลภะอาการของโทสะโมหะอะไรก็แล้วแต่ที่มันครอบงำใจเราอยู่มันจะค่อย บางลงไป นะอาการจะเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ให้เราสังเกตเห็นเนี่ยนะ แล้วก็จะค่อยเข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อมันเป็นมันอย่างนี้ นะ มันเป็นธรรมดามันอย่างนี้นะ พอรู้ทันก็เปลี่ยนไปรู้ทันก็พลิกมุมใหม่มาให้ดูอยู่อย่างนั้นนะ นี่เป็นสภาพธรรมดาอยู่อย่างนี้นะปัญญาเข้าไปพิจารณาค้นคว้า แล้วก็วางลงไปอันนี้เป็นธรรมชาติของมันล้วนๆเลยนะไปสังเกตดู เชิญ
จากคุณกัลยามาลี ฟังเทศน์ของหลวงพ่ออำนาจทาง YouTube ท่านพูดถึงการต้องกลับมาเกิดเป็นหมาขี้เรื้อน ได้ยินแค่นั้นเห็นภาพตัวเองเป็นหมาขี้เรื้อน เดินหิวและเจ็บแสบไปทั้งตัว โดนน้ำร้อนสาดวิ่งร้องครวญคราง เป็นภาพที่เกิดได้แวบเดียว แต่รับรู้ได้ถึงความทรมาน โยมคิดว่าน่าจะเคยเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนถึงรู้สึกได้ชัดเจนเช่นนั้น น้ำตาไหลไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ทั้งๆที่ปกติเป็นคนไม่ร้องไห้ รู้สึกกลัวการเกิดมากๆเลยค่ะ
มาส่งอารมณ์ก็เลยต้องบอกว่าที่จริงคุณอาจจะเคยเป็นอย่างนั้นก็จริงอะแต่นึกถึงนะถ้าเราเคยเป็นพระราชินีได้ก็แปลว่า คือสภาพของเราเนี่ยเป็นราชินีได้ก็แปลว่าเราก็เคยคงจะเคยเกิดเป็นตุ๊กแกจิ้งจก หนอนอะไรเงี้ย เคยเป็นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นนึกถึงไอ้ที่มันแย่ๆกว่านั้นหน่อยอย่าไปนึกถึงที่ที่มันยิ่งใหญ่นะจะได้เกิดความสลดสังเวชใจ นะก็บอกแล้วว่าเรานี่มันเคยเป็นอะไรกันมาแทบจะทุกอย่างอยู่แล้วเวียนว่ายตายเกิดมาสักเท่าไหร่ นะเป็นธรรมดามันอย่างนั้น นะแต่ถ้าเป็นอะไรแล้วก็ยังต้องทุกข์อยู่ไม่ได้ประเสริฐอะไรตรงไหนเลยพระเจ้าไม่ได้สรรเสริญนะต่อให้เกิดเป็นพระพรหมก็ยัง ต้องกลับมาเวียนเกิดเวียนตายอยู่จะมีสาระอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวเองงั้นนะเชิญ
จากคุณไหม วันนี้อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์จากการใช้ยามอร์ฟีน เนื่องจากเห็นว่าจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ภาวนา ศิษย์เพิ่งทราบว่ามอร์ฟีนนี้เป็นสารเสพติด เข้าใจว่ามันเป็นแค่เพียงยาแก้ปวดชนิดแรง ทางการแพทย์เลือกที่จะใช้สารตัวนี้มารักษาคนไข้สำหรับผู้ป่วยเพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดชนิดรุนแรง แบบไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากนัก ซึ่งประสิทธิภาพของมันก็เหมาะสมกับที่ทางการแพทย์เลือกใช้ มันช่วยได้มากและรวดเร็วจริงๆ มันจะทำให้เคลิ้มๆและทำให้หลับอย่างเป็นสุข ไม่แปลกใจว่ามีคนใช้แล้วเกิดติดขึ้นมา สำหรับผู้ที่ไม่ภาวนาที่ไม่ใช่ผู้ป่วย เขาอาจใช้สารตัวนี้เพราะติดใจ หลงไหล เพลิดเพลิน แต่สำหรับนักภาวนาแล้ว ไม่หลงติดใจเคลิบเคลิ้ม ไม่ปล่อยให้ตัวยามาเป็นโมหะอารมณ์ครอบงำจิตใจได้ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้จิตถูกครอบงำ ควรวางใจให้ถูก สำหรับจิตเอง จิตในขณะนั้น พิจารณาอยู่ที่ฐานกาย ย้ายรู้ไปตามจุดต่างๆของร่างกาย พิจารณาอสุภะบ้าง อยู่ที่ฐานของเวทนาบ้าง แต่จะไม่ปล่อยไปอยู่ที่ฐานของจิต เพราะมันจะทำให้เราเคลิบเคลิ้มและหลงไปในอารมณ์ที่เป็นอกุศลได้ ในแต่ละวันต้องใช้ยาบ่อยอยู่เหมือนกัน เพราะเป็นแผลที่ใหญ่ ความปวด ความทรมานย่อมรุนแรงเป็นธรรมดา จึงอยากแบ่งปันเคล็ดลับการเจริญสติในขณะที่ต้องใช้มอร์ฟีนมาให้แก่เพื่อนร่วมทาง เพื่อเกิดประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายได้พิจารณา หากมีสิ่งใดต้องเพิ่มเติมขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตา และขอถามพระอาจารย์ว่า ถ้าต้องใช้สารตัวนี้บ่อยๆ อย่างนี้ถือว่าผิดศีลห้าไหมเจ้าคะ สำหรับศิษย์คิดว่ามันเป็นการรักษา เราไม่ได้มีเจตนาจากการเสพ ฉะนั้นคิดว่าคงไม่ผิด แต่อยากจะขอคำยืนยันจากพระอาจารย์ให้แน่ชัดเจ้าค่ะ ข้อ2 สารตัวนี้ทำให้หลงไหลเพลิดเพลินได้ ถ้าจิตหลง ไปในอารมณ์นั้นอย่างนี้เรียกว่าหลงนันทิเป็นอกุศลจิตใช่ไหมเจ้าคะ
ไอ้ตัวเพลิดเพลินเนี่ยมันเป็นนันทิทั้งหมดอะไรที่มันเป็นความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆเนี่ยนะเป็นตัวนันทิราคะทั้งหมดนะ ทีนี้พวกนี้เป็นยา กล่อมประสาทเนาะมอร์ฟีนนี่ทหารถูกยิงขาขาดเนี่ย เอาผ้ามัด ต้นขาเอาไว้อัดมอร์ฟีนเข้าไปหายปวดไปทิ้งนะไม่ใช่ธรรมดา มันไม่ใช่แค่แผลผ่าตัดอย่างนี้เพราะทางการแพทย์เขาใช้กันมานานมากแล้ว นะเขาก็จะพิจารณาว่าคนไหนควรใช้คนไหนไม่ควรใช้ นะเดี๋ยวแต่ผ่าตัดอะไรอย่างนี้แม้กระทั่งพวกที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่ทุกขเวทนาแรงๆเขาก็ใช้มอร์ฟีน นะตามอาการเพื่อให้คนไข้นั้น นะจากโลกนี้ไปอย่างไม่ทุกข์ทรมานมากนักเนี่ยนะ มันก็จะไป ทำให้ ระบบประสาทที่ไปรับรู้อาการปวดนั้นมันไม่สามารถรับรู้ได้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถ้าบอกว่าจะผิดศีลไหมก็ต้องหมอผิดไม่ใช่คนไข้ผิด <laughs> เพราะคนไข้ไม่ได้ไปเรียกร้อง นะหมอเอามาฉีดให้นะบางทีคนไข้ก็ไม่รู้หรอกเขาฉีดอะไรให้รู้แต่ว่าขอยาแก้ปวดก็ยาแก้ปวดนะ ที่จริงแล้วก็ไม่ผิดทั้งหมอทั้งคนไข้นั่นแหละนะเพราะอันนี้เป็นเรื่องการวินิจฉัยทางการแพทย์ นะ มันก็จะไปวิตก อะไรมากเกินเหตุนะ มันก็ถูกแล้วพิจารณาไปนะเวลามันเพลิดเพลินกับอาการพวกนี้มันเป็นยังไงเพราะว่า นะเคยมีกรณีที่นะใช้มอร์ฟีนในการรักษาผู้ป่วยแล้วคนป่วยติดยาอย่างนี้ก็มีนะ สำหรับแพทย์ที่ไม่ระมัดระวังหรือ เวลาอยู่ในสนามรบจริงๆบางทีใช้มากอย่างนั้นแผลหายแล้วก็ยังติดใจมอร์ฟีนอยู่อย่างนั้นก็มี นะ อันนี้หมอจะวินิจฉัยเองจะค่อยๆลดจำนวนโดสลง นะว่าแค่ไหน นะมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยจนกระทั่งนะพอหายดีแล้วหรือ อาการปวดลดลงแล้วก็ใช้ยาแก้ปวดตัวอื่นแทนนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะ ดีแล้วแบ่งปันกันเนาะเวลาเราภาวนาอันนี้ นะคนที่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยจะรู้ดีว่าจะวางใจอะไรยังไง นะยังคิดอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคอร์สวันที่1วันที่31เนี่ยนะธันวาคมอาจจะยังไม่มีอะไรแต่วันที่1ที่2เนี่ยจะเชิญ ผู้มีประสบการณ์ตรงในการป่วยนะทั้งอาการทางจิตทั้งอาการทางกายเนี่ยนะ มาแบ่งปันประสบการณ์ นะการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วใช้การภาวนาไปรักษาได้ยังไงเนี่ยให้ ผู้มาภาวนาได้ฟังกัน นะเผื่อว่าจะเป็นกำลังใจหรือปลูกศรัทธาให้เกิดมีความเพียร ในการจะปฏิบัติภาวนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นะงั้นคนที่ภาวนาแล้วก็ ตอนนี้ก็สุขสบายดีไม่ค่อยจะมีความทุกข์ความโศกอะไรเข้ามาวุ่นวายกับชีวิต แล้วก็เกิดความย่อหย่อนขึ้นมาเนี่ยนะ จะรู้ว่าต้องเร่งความเพียรละเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะถึงคิวเราเมื่อไหร่เนาะ ไอ้ที่จะต้องไปเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะต้องไปผ่าตัดอะไร นะหรือจะต้องตายขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะถึงคิวเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเร่งความเพียรฝึกฝนตัวเอง ตั้งแต่บัดนี้นะไม่ผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็จะช่วยให้ นะการภาวนาการพัฒนาภายในเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม นะโดยเฉพาะญาติโยมที่ ทำงานทำการต้องดูแลครอบครัวอะไรอยู่เนี่ยบางทีก็ทำให้หลุดได้ง่ายเผลอได้ง่าย นะหรือประมาทได้ง่ายนะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรามัน นะฝึกค้นตัวเองนะรู้สึกตัวรู้สึกตัวอยู่ต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ยมันจะค่อยเห็นพัฒนาการ แล้วยิ่งถ้าได้นั่งสมาธิทุกวันทุกวัน นะวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะให้เวลากับตัวเองวันละชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย นะถ้ามันได้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยเห็นพัฒนาการที่มันดีขึ้นเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าคอร์สไปอยู่วัดอะไรที่ไหน ทางนั้นน่ะหรือบางคนไม่มีโอกาสที่จะไปเข้าคอร์สไปอยู่วัดแบบนั้น นะไม่มีโอกาสที่จะ ไม่มีวัดอยู่ใกล้โดยซ้ำบางที่หรือบางประเทศนะก็ยังภาวนากันได้นะ โดยสายวัดในอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะ ถ้าเราใช้ ธรรมะให้เป็นประโยชน์ได้เนี่ยก็จะนะเราก็จะเห็นคุณค่า นะคุณค่าของธรรมคุณค่าของการฝึกใจตัวเองขึ้นมาเองนะ